สวัสดีค่ะลูกค้าทุกท่านร้านสะพานบุญริมถนนรามอินทราปากซอย109วันนี้พามาดูสินค้าเชิงเทียนนะคะเชิงเทียนเรือหงส์ค่ะ มีหลายขนาดนะคะเดี๋ยวจะถ่ายเป็นคลิปวิดีโอให้ดูใกล้ๆในแต่ละแบบนะคะ ขนาดสินค้าเรือหงส์นะคะเล็กสุดก็คือ5ช่อค่ะ แล้วก็มี7ช่อ9ช่อ12ช่อและ24ช่อนะคะ เป็นงานทองเหลืองแท้ตราไก่ค่ะรายละเอียดงานประมาณนี้เลยนะคะ ข้างหน้าเรือหงส์จะมีกระดิ่งเล็กๆแถมให้ด้วยนะคะ ภาพตัวอย่างงาน9ช่อและ5ช่อค่ะ ต่อไปภาพตัวอย่างงาน24ช่อค่ะ มาดูในส่วนรายละเอียดสินค้านะคะ อันนี้ถ่ายเทียบให้ดูเทียนหนักบาทนะคะเมื่อปักลงไปต้องหยดน้ำตาเทียนนะคะก็จะประมาณนี้อันนี้ตัวอย่าง5ช่อนะคะ ถ้าแนะนำก็คือเลือกเทียนรุ่นน้ำตาเทียนน้อยนะคะจะได้ไม่ต้องทำความสะอาดเยอะเพราะบางทีมันจะมีไขมีคราบตามรูตามช่องตรงนี้นะคะ ต่อไปจะชั่งน้ำหนักให้ดูนะคะบางส่วนค่ะ ตัวอย่างสินค้า5ช่อค่ะ หนักประมาณตามนี้นะคะ ทุกอันจะมีลวดลายนะคะตรงที่ฐานแล้วก็ตรงขอบล่างด้วยนะคะต่อไป ชั่งน้ำหนัก7ช่อค่ะ น้ำหนักตามนี้นะคะแต่ละอันอาจจะไม่ได้เท่ากันเป๊ะๆนะคะแต่โดยประมาณคร่าวๆตามนี้ค่ะ ต่อไปเป็นตัวอย่างลูกค้าที่ซื้อเชิงเทียนเรือหงส์พร้อมกับกระถางธูปและแจกันนะคะลูกค้าก็เลือกให้เหมาะสมกับขนาดของโต๊ะหมู่หรือพระพุทธรูปนะคะ ถ้าโต๊ะหมู่เล็กพระพุทธรูปเล็กหรือว่าศาลเล็กนะคะก็เลือกรุ่น5ช่อ7ช่อประมาณนี้นะคะแต่ถ้าศาลใหญ่นะคะหรือโต๊ะหมู่ใหญ่ ก็เลือกรุ่น9ช่อ12ช่อนะคะส่วนงานรุ่น24ช่อเป็นงานสั่งทำพิเศษเหมาะสำหรับวัดที่คนมาใช้งานเยอะๆนะคะหรือว่าต้องเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆนะคะเพื่อวางแล้วจะได้เหมาะสมกันค่ะ ร้านสะพานบุญขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่สนใจสินค้านะคะท่านใดสนใจสินค้าก็สามารถทักสอบถามกันเข้ามาได้นะคะที่ LINE แอดร้านนะคะ A@ นะคะ @saphanboon109 ค่ะหรือว่าท่านใดต้องการดูราคาสินค้าสามารถดูราคาทุกชิ้นทั้งร้านได้ที่หน้าเว็บไซต์ร้านเลยนะคะ www.saphanboon109.com ค่ะสะกดตามนี้นะคะขนาดสินค้าก็ตามนี้นะคะจะนับที่ช่อของเชิงเทียนเป็นหลักนะคะส่วนขนาดในส่วนของนิ้วก็ตามนี้นะคะมีความยาวและความสูง ตามนี้เลยค่ะตามหน้าเว็บนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปหน้ามีอะไรใหม่ๆสวยๆน่าสนใจเดี๋ยวถ่ายเป็นคลิปวิดีโอมาฝากกันอีกนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกันได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ